ส่งดาวกลับฟ้า วงการบันเทิงโศกเศร้า รวมดาราเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอีกหนึ่งปีแห่งการสูญเสียคนบันเทิงแถวหน้าของเมืองไทยหลายราย พวกเขาทิ้งไว้เพียงผลงานมากมายและความทรงจำที่ทุกคนต่างระลึกถึงตลอด หญิงจุฬาลักษณ์ อิสมาโลน อดีตนางร้ายชื่อดังเสียชีวิตในวัย สี่สิบห้า ปีหลังป่วยด้วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมเจมส์เชิญยิ้มมีอาการเลือดออกในสมองนอนไม่รู้สึกตัวมาหลายวันจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆนักแสดงโพสต์แจ้งข่าวอาลัยกันจากไปของเจมส์ เมฆวินัยไกรบุตร พระเอกร้อยล้านจากไปในวัย ห้าสิบสี่ ปีหลังต่อสู้กับอาการป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองมานานหลายปี เบียร์สรณัฐหัวใจวายเสียชีวิตกระทันหันในวัย สามสิบเจ็ด ปีแอดชมฉายฉัตรวิไลจากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบสาม ปี ต้อไกรศรีแก้ววิมลเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ลื่นล้มในห้องน้ำ ชลินนันทนาครในวัย เก้าสิบเอ็ด ปีด้วยโรคชรา อาฉลองภักดีวิจิตรเสียชีวิตในวัย เก้าสิบสาม ปีด้วยโรคชราและมีอาการปอดติดเชื้อแทรกซ้อน อ๋อมอรรคพันธ์ณมาศเสียชีวิตอย่างสงบในวัย สามสิบเก้า ปีหลังป่วยเป็นโรคมะเร็งคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยเสียชีวิตอย่างสงบในวัย หนึ่งร้อย ปีด้วยโรคปอดอักเสบ แก้วลายทองเจ้าของเพลงเธอยังมีฉัน มาเศร้า แดนบุรีรัมย์เสียชีวิตอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีจากโรคชราและป่วยหลายโรครุมเร้า ซึ่งงานนี้เองทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยค่ะ